มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีมังกร เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับ ไพ่ใบแรกครับ อุปกรณ์ทำความสะอาด ใบที่สองขอขมากรรม ใบที่สามจัดของไหว้สัมภเวสี แม่โว้ยจัดของไหว้สัมภเวสีใบสุดท้ายนะ คุณผู้ชมนะ อย่าลืมนะเลขบ้านนะเหน็บเหน็บไว้มั่งนะ เกี่ยวเกี่ยวไว้นิดนึง มาที่ไพ่ใบแรกครับ คุณผู้ชมครับ ไพ่ใบแรกเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาด ครั้งนี้ผมขอชาวราศีมังกรนะครับ เพราะว่าดวงการเงินของท่านเนี่ยเปิดแล้ว แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าอาจารย์อีชั้นก็ไปไหว้แล้วไหว้นู่นไหว้นี่ไม่เห็นจะรวยสักที ผมพูดทุกครั้งเลยนะครับ คุณผู้ชม เหตุแห่งความสำเร็จหนึ่งคุณผู้ชมหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนา สองทำทานเพื่อละจากความตนี สามนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ เวลาเราไปขอพรมันจะสำเร็จง่าย คุณผู้ชมเชื่อผมเหมือนแบงก์อ่ะ เหมือนที่ผมอธิบายให้ฟังอ่ะ เวลาคุณผู้ชมไปกู้แบงก์คุณผู้ชมไม่เคยฝากแบงก์อ่ะ ไม่เคยฝากเลยนึกออกไหมฮะ แล้วอยู่ๆคุณผู้ชมอ่ะจะเข้าไปกู้แบงก์บอกผู้การแบงก์เอาตังค์มาให้ฉันหน่อยสิห้าพัน หนึ่งหมื่นบาท ฉันจะเปิดร้านลูกชิ้นทำเอง โอ้ไม่มีทางครับ ผู้การแบงก์เขาไม่ให้คุณผู้ชมหรอกครับ การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เช่นเดียวกัน และครั้งนี้คุณผู้ชมพยายามหมั่นทำที่ผมบอก รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ครั้งนี้ผมขอคุณผู้ชมหนึ่งน้ำยาล้างจาน สอง สกอตไบรท์ สาม ไม้กวาด สาม อย่างนี้ชาวมังกรนะฮะ ช่วงมหาสงกรานต์หรือฟังคลิปผมเนี่ย เอาไปทำบุญให้ได้ สร้างนะครับ หรือว่าการบูรณะวัดต่างๆ ห้าบาท สิบบาท คุณผู้ชมก็หยอดไป แต่ของที่จะต้องถวายเนี่ย หนึ่งนะครับ น้ำยาล้างจานหลวงพ่อท่านจะได้ไปล้างบาตร นึกออกไหมฮะเวลาใครมาเงี้ยหรือว่าเขาจะมีคนที่ช่วยทำงานที่วัดแหมน้ำน้ำยาล้างจานไม่มีเลย ไม่มีใครซื้อเลย นึกออกไหมฮะ เวลาเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็ต้องไปซื้อครั้งนี้ชาวราศีมังกรซื้อน้ำยาล้างจานสักนิดนึงนะครับ ถุงหนึ่งสิบบาทสิบกว่าบาทคุณผู้ชมทำไปนะฮะ และสกอตไบรท์อีกสักอันหนึ่ง ไม้กวาดอีกสักอันจะเป็นไม้กวาดแบบไหนก็ได้เอาที่สะดวก ใบที่สองขอขมากรรมถึงเวลาแล้วครับ ไพ่ขอขมากรรมมาในช่วงมหาสงกรานต์หรือปีใหม่ของคนไทยของเรา บางครั้งนะครับ เราเคยทำให้ไข่เลือดตกยางออก เราเคยทำให้ไข่ต้องเสียน้ำตา ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือชาติปัจจุบัน ครั้งนี้คุณผู้ชมขอขมากรรมเขาสักนิดหนึ่ง หลายท่านสอบถามผมครับ อาจารย์ขอขมากรรมทำยังไง คุณผู้ชมพิมพ์เข้าไปเลยใน Google เขาจะขึ้น พิมพ์คำว่าบทขอขมากรรมแล้วคุณผู้ชมเลือก หรือบางคนไม่ถนัดเรื่องพิมพ์นะครับผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายให้หลานพิมพ์ให้นะครับให้หลานของท่านพิมพ์ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่านและทำตามนั้นแต่อย่าทำส่งส่งนะครับขอให้ตั้งใจบางทีบางเรื่องชาวราศีมังกรเนี่ยอีกนิดหนึ่งก็จะถึงดวงดาวอยู่แล้วอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นเศรษฐีอยู่แล้วอีกนิดหนึ่งก็จะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว แต่เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมังกรรู้ไหมฮะ มันไปไม่ถึงตรงนั้นสักทีหนึ่ง แล้วไพ่ขอขมากรรมเหมือนเรือธงสำคัญของชาวราศีมังกรคุณผู้ชม ขอขมากรรมสักครั้งครับ แล้วอุปสรรคต่างๆที่คุณผู้ชมกำลังมองว่าเฮ้ยอาจารย์อีชั้นเนี่ยติดขัดตรงนี้อาจารย์ผมติดขัดตรงนี้อาจารย์หนูติดขัดตรงนี้ ไอ้คำว่าติดขัดมันจะได้ออกจากชาวราศีมังกรสักทีไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ที่ผมชอบที่สุดในสำรับนี้ตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือนที่ผ่านมาครับไพ่ จัดของไหว้สัมภเวสีไม่เคยเกิดขึ้นกับ ราศีไหนเลยหรือลัคนาไหนเลย ครั้งนี้ไพ่จัดของไหว้สัมภเวสีเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรคุณผู้ชมทำบุญเสร็จแล้วไหว้ผีสักนิดหนึ่งไหว้เหล่าภพภูมิสักนิดครับ บางทีนะครับคุณผู้ชมครับหมู่บ้านของคุณผู้ชมมีอยู่สองร้อยหลังคาเรือน หนึ่งร้อยหลังคาเรือนห้าสิบหลังคาเรือนไม่เคยมีใครไหว้เหล่าภพภูมิเลยแล้วครั้งนี้ชาวราศีมังกรจะไหว้ภพภูมิคุณผู้ชมทำครั้งเดียวนะครับไข่ต้มข้าวเปล่าน้ำเปล่าตั้งไว้นอกรั้ว ทำแค่ครั้งเดียวบางคนบอกผมว่าอาจารย์อีชั้นเนี่ยดูละครมาแหมคนนี้เขาก็มาเตือนเขาก็ทำคลิปบอกอีชั้นว่าเนี่ยอย่าไปไหว้นะเนี่ยเดี๋ยวผีจะตามมาคุณผู้ชมครับสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยเขาจะเลี้ยงพระทุกปี พอเขาเลี้ยงพระเสร็จเขาก็จะบอกผมว่าไอ้หนูเอ็งเอาไอ้เนี่ยเอาข้าวเนี่ยไปไหว้สัมภเวสีหน่อยไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลี้ยงพระเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อผมเนี่ยเขาจะเอาแกงเนื้อแกงไก่ครับขนมจีนพวกเนี้ยแล้วก็ไข่ต้มสักลูกหนึ่งปักธูปดอกหนึ่งเขาจะใช้ผมเนี่ยไปวางไว้หน้าบ้าน แล้วพ่อผมเขาจะพูดเสมอว่าเอ็งให้เขากินหน่อย วันหนึ่งวันใดเขาอยากให้โชคให้ลาภเองเขาจะได้จำหน้าบ้านจำเองได้ นี่แหละครับแล้วผมทำตั้งแต่เด็กๆจนวันนี้ผมอายุสี่สิบกว่าแล้วผมก็ยังทำอยู่ ฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใจครับขอให้ทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และผมเชื่อเหลือเกินครับถ้าคุณผู้ชมทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์นะครับแล้วหมั่นทำทานเพื่อละจากความตนีสวดมนต์เจริญภาวนานั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ เมฆร้ายใดๆหมอกร้ายใดๆที่มันปกคลุมชาวราศีมังกรเดี๋ยวมันก็จะค่อยสลายไปเอง ก่อนจากกันวันนี้ครับชาวราศีมังกรที่เป็นที่รักทุกท่านผมอยากให้ชาวราศีมังกรพิมพ์คำว่าราศีมังกรให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขอ นำบุญตรงนี้นะครับให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีมังกรทุกท่านครับ คุณเคยคิดถึงใครบางคนไหม คิดถึงใจจะขาด อยากทำบุญ อยาก ส่งน้ำพระ บางที แค่การกระทำเล็กๆมันสร้างสิ่งดีได้เสมอ
ลูกแม่นะ ขอให้โชคดีมีชัย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวย เงินทองไหลมาเทมา
น้ำมันไพลหมอหัวโต อยากให้ลูกทุกคน กลับบ้าน มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีธนูเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกขอขมากรรมใบ ที่สองทำความสะอาดหิ้งพระ ใบที่สามปิดทองคำเปลวแม่โว้ยชาวราศีธนูคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าชาวราศีธนูเนี่ย นึกออกไหมฮะ เวลาจะทำอะไรเนี่ย อีกนิดเดียวอ่ะมันจะประสบความสำเร็จแล้วเหมือนผมดูดวงนะครับเอ่อตอนเช้าเนี่ยก่อนที่ผมจะลงเสียงเนี่ยมีอยู่ท่านหนึ่งแกเกิดราศีธนูพอดีแกก็จับไพ่ใบเนี่ยขอขมากรรมผมยังงงเลย ผมบอกแกว่าในชีวิตของแกเนี่ย เคยเกือบประสบความสำเร็จสองครั้งหรือเคยเกือบรวยเนี่ยสองครั้ง แล้วอยู่ๆฝันหรือว่าสิ่งที่คุณผู้ชมทำหรือชาวราศีธนูทำมันก็พังทลายลง อีกนิดเดียวอ่ะเราจะถึงยอดเขาอยู่แล้ว และไพ่ใบนี้ก็เกิดขึ้นนะครับ ชาวราศีธนูฟังให้ดี คุณผู้ชมพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ แล้วเลือกบทขอขมากรรม เอาบทไหนก็ได้ทำตามนั้น และจงตั้งใจขอขมากรรมแด่เจ้ากรรมนายเวรสักครั้งหนึ่ง บางทีเราเคยทำให้ใครเลือดตกยางออก เราเคยทำให้ใครต้องเสียน้ำตา ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันชาติหรืออดีตชาติ คุณผู้ชมจุดธูปขอขมากรรมสักนิดหนึ่ง เมฆภัยร้ายมันจะได้พัดออกจากตัวคุณผู้ชม แล้วครั้งนี้ทำครับ จงทำครับคุณผู้ชม อย่าทำส่งส่งไม่ต้องรีบจงตั้งใจทำ และผมเชื่อครับเมื่อไพ่ขอขมากรรมมันเกิดขึ้นบางทีเรามืดแปดด้านเรามองไม่เห็นหันซ้ายก็ไม่เจอใครหันขวาก็ไม่เจอใครแต่วันนี้เจอไพ่รัตนะแหละ ลองขอขมากรรมสักครั้งหนึ่ง วิกฤตตรงนี้มันจะได้ผ่านพ้นมันจะได้หลุดจากชาวราศีธนูสักทีหนึ่ง ใบที่สองทำความสะอาดหิ้งพระ เวลาจะเข้าประเพณีสงกรานต์ทุกครั้งนะครับ ผมก็จะคิดถึงพ่อผมทุกครั้งเลย คุณผู้ชมเชื่อไหมพอวันสงกรานต์เนี่ยพ่อผมเนี่ยเขาจะใช้ให้ผมเนี่ยหาผ้าขาวบางถ้าไม่มีแกจะบอกว่าเฮ้ยเอ็งไปซื้อผ้าขาวบางให้พ่อหน่อยดิ ผมรู้เลยว่าพ่อผมเนี่ยเขาจะเอามาทำความสะอาดหิ้งพระทุกวันสงกรานต์ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับพ่อผมเนี่ยเขาจะเอาน้ำอบ เอาน้ำเปล่าก่อน ผ้าขาวบางเนี่ยแกจะตัดออกครึ่งหนึ่ง ครึ่งแรกเนี่ยแกจะชุบน้ำเช็ด ให้สะอาดเลยนะและขยี้แล้วก็เช็ดขยี้แล้วก็เช็ดทั้งตรงทั้งโต๊ะเลยอุ้ยพระบ้านผมเยอะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชม แกก็จะเอาน้ำเนี่ยใส่น้ำอบเหยาะน้ำอบไปนิดนึงแล้วก็โรยดอกมะลิหน่อยหนึ่ง ก่อนที่แกจะส่งน้ำพระนะฮะ แกก็เอาผ้าที่แกตัดออกเนี่ยผ้าขาวบางเนี่ยเช็ดพระอีกรอบหนึ่ง แกบอกว่าทำความสะอาดต้องทำสองครั้งครั้งแรกเอาฝุ่นเอาสิ่งไม่ดีออกไป ครั้งที่สองเนี่ยให้พุทธคุณของพระปฏิมาที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย จะได้ส่งพลังส่งบารมีปกปักรักษาคุ้มครองคนที่อยู่ในบ้าน และนี่แหละครับที่ผมบอกว่าไพ่รัตนะเหมือนเรือธงสำคัญของชาวราศีธนู ครั้งนี้คุณผู้ชมทำให้ได้ ชาวราศีธนูเชื่อผม และจงทำให้ได้ทำง่ายๆเราไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตังค์สักบาท นึกออกไหมฮะใครไม่สะดวกจะไปซื้อผ้าขาวบางเอาผ้าสะอาดๆเช็ดก็ได้ครับไม่ต้องทำเหมือนผมเหมือนเหมือนเหมือนพ่อผมหรอกทำด้วยตัวเราเองเนี่ยแต่เช็ดให้สะอาดที่สุดสงกรานต์แล้วปีใหม่แล้วดาวดวงมันย้ายเรียบร้อยแล้ว รับสิ่งที่เป็นมงคลให้กลับเข้ามาหาเราบ้างใบสุดท้ายปิดทองคำเปลว คุณผู้ชมการปิดทองคำเปลวครั้งนี้เวลาคุณผู้ชมไปวัดนะครับคุณผู้ชมเวลาหยอดตู้เนี่ยเขาจะให้ดอกไม้ธูปเทียนมาและจะมีแผ่นทองคำเปลวติดมาด้วยครั้งนี้คุณผู้ชมอธิษฐานแบบนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้วันนี้มาแปะทองหลวงตารูปนี้แปะองค์พระปฏิมาองค์นี้ข้าพเจ้าขอฝากดวงชะตาของข้าพเจ้าให้นับจากวันนี้จนตลอดหนึ่งปีนี้ให้ชีวิตของข้าพเจ้าสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขร่ำรวยมีเงินทองใช้ คุณผู้ชมทำให้ได้นะครับ ขอขมากรรมก่อน และทำความสะอาดหิ้งพระพาคุณพ่อคุณแม่ไปวัดครั้งนี้อย่าลืมปิดทองฝากดวงชะตาทำง่ายๆไม่ต้องเสียสตังค์ต้องไปทำพิธีนู่นนี่นั่นไปเจอคนนู่นคนนี้ไม่ต้องครับทำด้วยตัวเองเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปนะครับคุณผู้ชมว่า คุณผู้ชมไม่ต้องมาดูดวงกับผมทำตามที่ผมบอกและเก็บตังค์ตรงเนี้ยเก็บไว้ซื้อของอร่อยๆให้คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกให้สามีให้ภรรยาได้กินกัน แค่นี้ก็เกิดอานิสงส์แล้วแล้วอานิสงส์ตรงนี้มากมายมหาศาลเหมือนองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านเคยเปรยไว้ว่าคุณผู้ชมคุณคุณโยมคุณโยมเอาของมาถวายเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยพระที่บ้านได้กินบ้างหรือยัง คุณโยมนั่งคิดอยู่สักพักหนึ่ง พระที่บ้านนี่คือพระองค์ไหนหรือเจ้าคะ พระที่บ้านก็คือพ่อแม่ของคุณโยมเนี่ยแหละ ท่านได้กินหรือยัง นี่แหละครับที่ ประกาศสิทธิ์ได้ออกมา วาจาสิทธิ์ได้ออกมาจากปากของสมเด็จพุทธจันโตดูแลคุณพ่อคุณแม่ก่อน แล้วเหลือแล้วค่อยทำบุญสุนทาน ก่อนจากกันวันนี้ครับคุณผู้ชม ผมอยากให้ชาวราศีธนูพิมพ์คำว่าราศีธนูให้ผมสักครั้งหนึ่งครับ ในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนี นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีธนูทุกท่านครับ